หญิงสาวสามพี่น้องลึกลับที่อาศัยอยู่ในถ้ำกลางป่าลึก มีพรานเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่มีโอกาสเข้าไปพบเจอ เพราะดูเหมือนว่าถ้ำใหญ่โตนั่นจะถูกบดบังเอาไว้ด้วยอาถรรพ์บางอย่าง และคนที่ไปพบเจอก็กลับมาเล่าต่อๆกันไป ถึงความงดงามของหญิงสาวทั้งสามทำให้มีพรานทั้งหนุ่มทั้งแก่ ต่างก็ใฝ่ฝันอยากจะได้ไปพบเห็นด้วยตาของตนเองสักครั้งหนึ่ง แต่ก็ไม่มีใครรู้เลยว่า เคยมีพรานที่เข้าไปแล้วไม่ได้กลับมาอีกเลย ไม่มีใครรู้เรื่องนี้เพราะเศษซากโครงกระดูกของผู้ที่ตาย ก็ถูกทิ้งเอาไว้ภายในถ้ำที่ใหญ่โตนั่น ภายใต้ความสวยงดงามของสามสาว ก็ยังซ่อนเร้นอาถรรพ์ลึกลับบางอย่างเอาไว้ด้วย แต่ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์ร้ายๆอะไรเกิดขึ้น นางทั้งสามก็ไม่เคยออกไปลุกล้ำหรือเข่นฆ่าใคร ยกเว้นแต่พวกที่เข้ามารบกวนตอแยเท่านั้น เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับตนเอง พรานหลายคนที่ตั้งใจจะเข้าไปหาถ้ำนั่น แต่ก็ไม่มีวาสนาที่จะมองเห็นได้ ว่าถ้ำที่มีเสียงเล่าลือนั่นอยู่ที่หนแห่งใด ด้วยความอาถรรพ์บางอย่างที่ได้บดบังเอาไว้สำหรับผู้ที่เข้าไปพบเห็นกับหญิงสาวสามพี่น้อง ที่ต่างก็เล่าลือถึงความงดงามล้ำเลิศเกินมนุษย์ ใบหน้าขาวเนียนดวงตากลมโตเป็นประกาย ที่มีริมฝีปากแดงสดดุจดอกไม้ต้องหยาดน้ำค้าง กลิ่นกายของพวกนางหอมราวกับบุปผาแห่งรัตติกาล ภายใต้ความงดงามนั้นซ่อนเร้นสิ่งชั่วร้ายเอาไว้ที่ไม่มีใครอาจจะรู้ได้ พรานเขียววัย50 ปี ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวในป่ามานับไม่ถ้วน แกเป็นพรานเก่าที่มีความชำนาญในการล่าสัตว์ แต่สิ่งที่แกปรารถนาไม่ใช่สัตว์ป่าที่ต้องการจะล่า แต่ต้องการที่จะพบกับหญิงสาวงามทั้งสามคนนั่น ทิดอินหลานชายของพรานเขียว ที่มีอายุเพียงแค่20ต้นๆ เติบโตมากับเรื่องเล่าของอาถรรพ์ป่า เมื่อได้รู้เรื่องราวอาถรรพ์นั้นเกี่ยวข้องกับหญิงงาม ทิดอินก็เกิดหลงไหล อยากจะเข้าไปพบเห็นกับตาของตนเองว่าความงามของนางจะเลิศล้ำตามคำเล่าลือหรือไม่ ถ้ามีจริงข้าก็จะพากลับมาให้ได้ ทิดอินกล่าวกับพรานเขียวผู้เป็นอา พรานเขียวหัวเราะลั่น ภายใต้ดวงตาที่ฉายแววเจ้าเล่ห์ หากได้ตัวมาจริงๆ เราไม่ต้องล่าสัตว์ให้เหนื่อยกันอีกแล้ว มีเมียเป็นสาวงามข้าก็ไม่อยากจะห่างจากกายออกไปไหน สองอาหลานก็พากันหัวเราะลั่น แล้วก็เดินเท้ามุ่งหน้าเข้าสู่ป่าลึก ตัดผ่านลำธารและโขดหินจนล่วงผ่านไปอีกคืนจนถึงช่วงเที่ยงของอีกวันถึงสามารถที่จะเดินเท้าเข้าไปพบเจอกับถ้ำลึกลับนั่นที่มองเห็นมีเถาวัลย์ห้อยระโยงระยางพร้อมกับกลิ่นหอมประหลาดที่โชยมาแตะจมูกที่หน้าถ้ำอันใหญ่โตละโหฐานทั้งสองอาหลานได้มองเห็นร่างของหญิงสาวทั้งสามกำลังนั่งเล่นกันอยู่ด้วยความเพลิดเพลินพรานสองอาหลานรีบสาวเท้าเดินดิ่งตรงไปหาสามสาวที่อยู่หน้าถ้ำทันทีเมื่อเห็นพรานทั้งสองเดินเข้ามาทั้งสามนางก็ทำท่าตกใจเพราะไม่คาดคิดว่าจะมีใครสามารถจะเข้ามาพบเจอกับถ้ำนี่อีกเมื่อเข้าไปเผชิญหน้ากันคำแพงพี่สาวคนโตก็เอ่ยถามทั้งสองพรานว่าเจ้าสองคนเป็นใครมาที่นี่ทำไมกันดวงตาคมกริบของทั้งสามสาวจับจ้องมองสองพรานสองอาหลานตาไม่กระพริบทิดอินจ้องมองนางทั้งสามด้วยสายตาราวกับต้องมนต์สะกดเพราะตั้งแต่เกิดมาไม่เคยพบเห็นหญิงงามเช่นนี้มาก่อนแล้วก็ตอบไปว่าพวกข้าเป็นเพียงพรานเราได้ยินเรื่องราวของพวกเจ้าจึงอยากจะมาพิสูจน์และพบเห็นด้วยตาของตนเองสักครั้งหนึ่งเผื่อว่าเราจะเคยมีวาสนาร่วมกันอาจจะได้มีโอกาสร่วมเลี้ยงเคียงหมอนเป็นผัวเป็นเมียกันในภายภาคหน้าก็เป็นได้เมื่อได้ฟังพรานเขียวพูดจบคำฝายและคำล่าก็สบตากันเงียบๆก่อนที่คำฝายจะพูดเสียงเรียบๆถ้าเช่นนั้นเจ้าจงกลับไปเถิดพวกเจ้าไม่ควรอยู่ที่นี่แต่เมื่อมาถึงขนาดนี้แล้วพรานเขียวกับทิดอินไม่คิดที่จะกลับไปมือเปล่าพรานเขียวเดินดิ่งเข้าไปใช้มือที่หยาบก้านของตนเองจับเข้าที่แขนของคำแพงแต่ทันใดนั้นนางก็สะบัดออกอย่างแรงจนพรานเขียวเซถลาหงายหลังผึ่งลงไปด้วยเรี่ยวแรงอันมหาศาลพร้อมกับตวาดเสียงดังลั่นอย่ามาแตะต้องพวกข้าส่วนทิดอินก็พยายามจะเดินเข้าหาคำล่าหญิงสาวที่ดูอ่อนหวานที่สุดและได้คว้าข้อมือของนางเอาไว้มาอยู่กับข้าเถอะเจ้าไม่อยากจะออกไปจากป่าพบเจอกับโลกภายนอกบ้างหรือคำล่าสะบัดมือออกแววตาของนางเปลี่ยนไปเป็นสีเหลืองวาววับและนั่นน่าจะเป็นสัญญาณเตือนครั้งสุดท้ายพร้อมกับเสียงของคำแพงที่ตวาดเสียงดังลั่นพวกเจ้าทั้งสองจงรีบพากันหนีออกไปให้เร็วก่อนที่จะสายมากไปกว่านี้แต่ดูเหมือนว่าพรานเขียวกับทิดอินยังคงหน้ามืดตามัวมองไม่เห็นสิ่งผิดปกติพุ่งกระโจนเข้าไปหวังตะครุบเอาร่างของหญิงสาวให้ได้สักนางหนึ่งใบหน้าของพรานเขียวก็เลยถูกฝ่ามือของคำแพงตบจนกระเด็นออกไปไกลส่วนทิดอินเองก็ถูกฝ่ามือของคำล่าตบจนกระเด็นออกไปเช่นเดียวกันและพรานสองอาหลานเพิ่งจะสัมผัสได้ถึงพลังอันมหาศาลของหญิงสาวทั้งสามว่าไม่เหมือนกับคนทั่วๆไป สายตาที่กำลังจับจ้องมองร่างของหญิงงามทั้งสามคนก็เริ่มมองเห็นสิ่งผิดปกติร่างของคำแพงเริ่มเปลี่ยนไปผิวที่ขาวเนียนกลายเป็นขนสีดำสนิทกรงเล็บแหลมคมงอกยาวออกมาจากปลายนิ้วดวงตากลายเป็นสีเหลืองสว่างจ้าทิดอินผงะถอยหัวใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมาจากอกพรานเขียวรีบชักมีดออกมาตะโกนเสียงดังลั่นว่ามันเป็นสมิงฆ่ามันซะมันไม่ใช่คนอย่างที่เราคิดแต่นั่นก็เหมือนว่าทุกอย่างจะสายไปแล้วแต่ยังไม่ทันที่พรานเขียวจะได้ทำอะไรร่างของคำแพงก็กระโจนเข้าหาใช้กรงเล็บที่แหลมคมฉีกควักเข้าที่ท้องของพรานเขียวจนลำไส้ทะลักออกมาเลือดแดงฉานสาดกระจายพรานเขียวก็แหกปากร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดแล้วก็ล้มลงเอามือกุมที่ท้องที่ถูกฉีกไส้ทะลักออกมาส่วนทิดอินก็ตกใจสุดขีดเมื่อมองเห็นร่างของอาที่นอนดิ้นพล่านอยู่ที่พื้นพร้อมกับเลือดที่แดงฉานอยู่บนผืนดินก่อนจะตะโกนออกมาเสียงดังลั่นนางผีบ้าพวกนี้พวกแกเป็นเสือสมิงชัดๆแล้วก็แหกปากร้องเสียงหลงวิ่งหนีออกไปสุดชีวิตทิดอินวิ่งฝ่าป่าดงพงหนามพร้อมกับเสียงลมหายใจที่หนักหน่วงร่างกายเต็มไปด้วยหยาดเหงื่อและรอยขีดข่วนจากหนามจนมีเลือดไหลซึมอยู่ตามร่างกายหวังว่าจะหนีเอาตัวให้รอดแต่แล้วเงาดำก็พุ่งมาจากทางด้านหลังร่างของทิดอินก็ถูกตะปบล้มลงไปกับพื้นใบหน้าที่ทิดอินยังพอมองเห็นว่าเป็นคำฝายก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปกลายเป็นเสือพร้อมกับรูปร่างที่ขยายใหญ่โตมากขึ้นพร้อมกับกรงเล็บและเขี้ยวที่งอกยาวโง้งออกมา กลายเป็นเสือสมิงเต็มตัวพุ่งขย่ำเข้าที่ลำคอของทิดอินและฉีกกระชากเอาเนื้อหนังออกมาจนเป็นแผลเวอะวะทิดอินตาเหลือกถลนแหกปากร้องลั่นก่อนที่จะขาดใจตายสนิทไม่ต้องทรมานมากไปกว่านั้นเมื่อพลานสองอาหลานถูกฆ่าตายร่างของสามสาวเสือสมิงก็พากันร้องคำรามลั่นป่าดูเหมือนไม่ใช่เสียงคำรามที่สะใจที่สามารถฆ่าเหยื่อได้แต่เหมือนเป็นเสียงที่กูร้องคำรามด้วยความโศกเศร้าเสียมากกว่าเลือดมนุษย์ได้หยดลงบนพื้นที่อาถรรพ์รอบๆถ้ำความอาถรรพ์ก็ถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้งผืนป่าบริเวณนั้นเกิดความสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงร่างของเสือสมิงสาวทั้งสามก็ถูกแรงดึงดูดอันมหาศาลสูบหายเข้าไปภายในบริเวณถ้ำที่ใหญ่โตมโหฬารนั่นผืนดินที่สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงก็ได้ดันเอาผืนดินและก้อนหินขนาดใหญ่ขึ้นมาปกปิดปากถ้ำที่ใหญ่โตจนมิดสนิทสามสาวเสือสมิงจะไม่มีวันได้ก้าวออกมาที่ผืนปากถ้ำอีกเป็นเวลานานแสนนานแม้ว่าพวกนางจะกรีดร้องดิ้นรนแต่ทุกอย่างก็สายเกินไป แม้ว่านางทั้งสามจะไม่เคยออกไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใคร และก็ไม่เคยฉีกกินเนื้อหนังของเหยื่อที่ถูกฆ่าตาย เพราะเพียงแค่ต้องการจะอยู่อย่างสงบสุข แต่ก็ไม่วายมีพวกที่กิเลสหนา ที่ชอบบุกรุกเข้ามารบกวนอยู่หลายครั้งหลายหน จนพวกนางอดทนไม่ได้ต้องลงมือฆ่า แต่เมื่อทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้ว ก็คงมีเพียงแค่สามสาวเสือสมิงเท่านั้น ที่ต้องรับกรรมของตนเองต่อไป ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครได้พบเห็นหญิงสาวสามพี่น้องอีกเลย และตำนานถ้ำใหญ่อาถรรพ์ลึกลับบังบดนั่น ก็ไม่เคยปรากฏให้ใครได้พบเห็นอีก แต่ตำนานสามสาวงามที่ถ้ำอาถรรพ์นั่นก็ยังคงถูกเล่าขานต่อไป นอกจากคนที่ถูกฆ่าตายไป นอกนั้นก็ไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่าสามสาวที่แท้จริงแล้วก็คือ เสือสมิงนั่นเอง ที่ต้องอาศัยอยู่ภายในถ้ำต้องคำสาปด้วยความอาถรรพ์ลึกลับของถ้ำบังบดที่อยู่ต่างภพต่างภูมิกัน และการหายตัวไปของพรานสองอาหลานในครั้งหลังสุด แม้จะมีการพูดคุยกันอยู่ในระยะหนึ่ง แต่สุดท้ายก็เริ่มเลือนลางหายไป จากความทรงจำของชาวบ้านไปตลอดกาลผิดกับตำนานของสามสาวงาม ที่ยังคงเล่าขานกันมาจนถึงทุกวันนี้